ก่อนออกไปเขาว่าไงครับยายเขาว่าจะออกไปไหนครับ
บอกไปทำงานเพื่อนเขา
ไปทำงานหาเงินมา
อ่า
ครับยายเป็นห่วงเขาไหมเวลาเขาออกไปเนี่ย
เป็นห่วงสิ
ห่วงทุกครั้งเลยใช่ไหม
ก็ ก็อวยพรเขาเรื่อยอ่ะ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางอะไรคุ้มครอง เวลานอนยายก็อวยพรให้เขา
แล้วแบบนี้ยายจะทำยังไงต่อไปครับ
ก็ยังนึกอยู่ว่าจะเอาเงินที่ไหนให้ค่าบ้านวะ
อืม
สำหรับ คนที่ไปให้เขากินเหล้านะครับผมต้องบอกว่าคือพวกคุณใจร้ายมาก เห็นว่าเขายากจนนะครับคือแบงค์เขาเป็นเด็กยากจนแต่ว่ากตัญญูมากไปจ้างเขากินนู่นกินนี่บางทีก็มีกินเจลกินอะไรในสิ่งที่มันมันไม่ใช่คนกินอ่ะแต่เขาก็ต้องกินเพื่อที่จะหาเงินมามาจ่ายค่าบ้านมาดูแลยายเขาซึ่งแก่ชรามากนะครับ คือครั้งนี้จริงอยู่คุณไม่ได้บังคับเขาแต่ว่าคุณย่อมเล็งเห็นผลย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าไอ้เหล้าแบรนด์นั้นเนี่ย ขนาดพวกคุณยังกินไม่ได้เลยแล้วเขาเป็นเด็กแล้วเขาก็ร่างกายเขาตัวใหญ่อะคุณย่อมรู้อยู่แล้วว่าเขากินเข้าไปหมดแบรนด์เนี่ยมันอาจทำให้เขาถึงแก่ความตายได้
กลมเป็นกลม
นะครับทีนี้พอ เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงต้องถูกดำเนินคดีนะครับในเรื่องของการกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้น่าจะโดนอยู่แล้วนะครับ